เนี่ย
กวาดผ้าค่ะ คราวนี้ก็แขวนได้แล้วค่ะ ครั้งแรกค่ะWAAWA จะลองแขวนเสื้อดู ใช่แล้วเออนั่นแหละแล้วจับข้างล่างมาเกี่ยวไว้ค่ะ เสื้อเอาอีกมือนึงค่ะ แล้วก็จับกางเกงขึ้นมาเกี่ยวไว้ค่ะ นั่นแหละเฮ้ยเก่งมาก good job WAAWA ก็จะเอาไปแขวนกับแห้ง เอามาแขวนค่ะ อันนี้เป็นเสื้อค่ะ เอาสะบัดโอเคแล้วเอาเลยอ่ะติดกัน เสียบเข้าไปค่ะไปแล้วก็เอาอีกมือนึงเกี่ยวเข้าไปอีกข้างนึงค่ะไปค่ะ นั่นแหละ good job โอเค good job เดี๋ยวเราก็มาตากผ้ากันค่ะ ค่ะตากเลย The last one.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
And
and 21.
Okay, good job. Clap your hands by yourself.